ตอนนี้นะครับ เราจะลงละ อากงเตรียมอุปกรณ์สำคัญคือไม้โพซึ่ง ช่วยในการลงได้ดีมาก และผมไม่มีครับ ลุย เยี่ยมครับอากงนำเลยครับ
ก็เป็นที่มาของคำว่า <laughs> มีแล้วไม่ได้ใช้ ดีกว่าอยากจะใช้แล้วมันไม่มี ตอนที่แบบสไลเดอร์ตอนอะไรเงี้ยทางลงที่มันนั่นน่ะนึกถึงขึ้นมาทันทีเลย
ครับตอนนี้เราถือภาษิตครับ
เนี่ยมัน
เดินตามหลังผู้ใหญ่ ไม่มีสุนัขนะ แต่ว่าเราไม่ถลายแน่นอน <laughs> อันนี้เรามาดูลานข้างนอกครับมา
นี่มันลานอะไรสักอย่างนี่มีป้ายบอกอยู่
ไหนครับ
นู่น
ไปดูป้ายครับ ตามอากงไปครับ ตามอากงไป
เหมือนกับเป็นจุดชมวิว
อากงมาชี้เลยครับ
<laughs> เขาบอกว่า คุณได้ไปต่อ
ไปไหนต่อครับไปไหนต่อกันครับ
<laughs> ไปอีก2รูท <laughs>
อ๋อ เตรียมตัวครับ
อ๋อ เขาให้ออกมาชมวิวนั่นเอง
โอ้ยสวยจัง
สูดอากาศ
ตอนนี้รากอ่อนของต้นไม้ครับ และเป็นเงาสะท้อน นี่ สวยเชียว
ช่องนี้น่าจะออกได้ด้วย
ช่องนี้เหรอครับ
ไม่ใช่
อ๋อ ช่องนู้น ผมนึกว่ากงบอกช่องนี้แบบโดราเอมอน
ประมาณ โอ้โหนี่ถ้าฝนตกไม่อยากจะคิดเลย
ใช่ครับเมื่อสักครู่พี่คนที่บอกเรามาว่า น้องลื่นนะครับ อย่าให้ฝนตกนะ แต่พื้นก็จะลื่นไปแล้ว ค่อยๆนะครับอากงค่อยๆ ตอนลงไม่เหนื่อย แต่เมื่อยหลังต้องย่อสูงตัวเยอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอาละ
เห็นไหมครับว่าทางไม่ได้ยากลำบากเลย เรามีเชือกให้ไต่ด้วย
ระวัง
คงนำก่อนครับ เดี๋ยวผมเชือกมันจะได้ไม่สั่น ไปทีละช่วงไปทีละคนกัน
กล้องถ้าไม่นั้นก็
ได้อยู่ครับกำลังถ่ายอยู่ครับ
เก็บก่อนก็ได้นะครับระวัง
ได้ครับกำลังถ่ายเพื่อบันทึกภาพอากงเข้าค่ายลูกเสือครับ บริเวณนี้คือบริเวณที่พี่ผู้หญิงบอกว่า ชันที่สุดเนื่องจากว่ามีเชือกเป็นสัญลักษณ์ให้เราเห็น
เพื่อเป็นกำลังใจ ถ้าเราผ่านเขากระทิงแล้วที่เหลือก็คือ ความสนุกสนานแล้ว
<laughs> อุ้ยน้องหอย ถ่ายน้องหอยน้องหอย อันนี้ผมยังกดวิดีโออยู่นะครับอากง เพื่อให้ดูอากงเดินลงไต่เชือก ชวบ ภาพมุมสูงนะครับ เพื่อเห็นความชันที่อากงกำลังเดินลงไป เดี๋ยวในตัดต่ออากงจะไปซูมอีกทีนึงนะครับ เราต้องข้ามไปหาเชือกเส้นนี้ เพื่อเราจะไม่ถลาย ฮึบมา อากงนำเลยครับ ตามอยู่ครับ กำลังถ่ายทำ ชบ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ อึ๊บ <coughs> ขอบคุณครับ ว้าว แสงแดดมาแล้ว ขอบคุณนะครับ
ไปดูอุ้ยมีหน่อไม้ด้วย อ่ะขุดไหมขุดไหม
อุ้ย <laughs> ขอบคุณครับ
ดีค่ะ ดีๆค่ะ โอ้ เราก็สงสัยว่าเราจะลงยังไงวะเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
ไม่รีบครับไม่รีบครับไม่รีบ
ไม่รีบ มันลื่น หิน จะเหยียบหินตาลายไปเหยียบดินครับ ขอบคุณครับผม ฮึบฮึบฮึบลื่นนะ คล้ายๆพวกก้อนๆใส่เศษฟงเศษฟางที่เป็นก้อนๆแค่คาดาวอย่างก้อนอย่างเงี้ยที่กงเหยียบ
เป็นสัตว์ป่าใช่ไหม
น่าจะนะครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
เชิญครับ
ตอนลงสนุกไวถอนขึ้นขอบคุณครับผม เฮ้ยนี่มันรูอะไรอ่ะมันรูงูไม่ใช่หรอก แต่ตัวอะไรจะอยู่ในรูอย่างนั้น
ก้มไม่พ้น
ใช่ครับกระเป๋าติดครับ อากงลุกก่อน
ต้องย่อช้า
เยี่ยมผ่านแล้วครับ นี่คือ ผลอะไรเนาะ หอมเชียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โหอากงยังมีแรงเหลือจ็อกกิ้งอยู่ได้เลยนะครับตอนนี้ อุ้ยกิ่งไม้เกี่ยวหัวล้านอุ้ยเจ็บ
ถ้ากลิ้งได้ก็อยากจะกลิ้งลงแล้วเนี่ย
อุ้ยขอบคุณครับ โอ้ย เจียว โอ้ย
ขึ้นมาทำไม
<laughs> ขอบคุณครับผม โอ้ย หมวกก็ต้องคาดเอวไว้ กิ่งไม้เกี่ยวหัวล้าน เจ็บ
ขากลับมาถึงต้นอลูมิไลท์แล้วครับ
ต้นอลูมิไลท์ต้นอะไรครับ
ต้นอะไรไม่รู้
ต้นอะไรไม่รู้ ตอนแรกที่อากงมาแล้วนะเนี่ยอลูมิไลท์น่ะ ทางขึ้นเขากระทิงกับยอดเขาต่างๆโดยรอบ ขาลงนี้ heart rate เป็นไงครับเหมือนกับขาขึ้นไหมครับ
ต่ำครับ
ต่ำสม่ำเสมอโซน2
ไม่ฮะอยู่โซนหนึ่งเลย
โซน1เลยโอ้โห
โซนหนึ่งปลาย
ตบมือให้กับวินัยของอากงในการซ้อมของร่างกายครับ
โซนหนึ่งเพราะว่า มันน่าจะเราไม่ได้สู้กับแรงโน้มถ่วง
ข
มีแต่คอย
ออากง
ใช้กล้ามเนื้อเบรกอย่างเดียว
โอ้ของอากงโซน1ผมน่าจะโซน2หรือโซน3นะครับตอนนี้ <laughs> จังหวะที่ผมลื่นล้มแห้งเลย <laughs> ลุกขึ้นมาด้วยเสียงหัวเราะล้วน แล้วก็ เลยอยากถ่ายยาให้ transition มันไม่ต้องมาก ก็ยังล้มไปหนึ่งทีครับอากงยังแข็งแรงอยู่เลย <laughs> เห็นรอยแบบเมื่อกี้แหละแต่เมื่อกี้ที่ผมกิ้งกุ๊ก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 ไม่ใช่เห็นรอยครับลื่น
เพราะว่าจริงๆ บางทีเราเห็นมันก้อนใหญ่ดีน่าจะพอสมควร วางเท้าเข้าไปปุ๊บ มันขยับแผลกหนึ่ง
ยังไงครับเราลงมา
ตอนนี้เรา ลงมาจากเขากระทิงแล้วนะครับ กำลังจะไป จุดหมายที่สอง คาดว่าน่าจะเป็นทางที่ง่ายกว่า แต่ว่าก่อนไปเดี๋ยวเรา มีจุดพักตรงนี้ อีกประมาณ 30 เมตรถึงครับ
อืม
อาจจะพัก ดื่มน้ำอัดลมหรือว่าอาหารอะไรเล็กๆน้อยๆเพื่อ เพิ่มพลังเพิ่มความสดชื่น นะครับ ขาลงใช้เวลาน้อยกว่าขาขึ้น
อืม
ครึ่งหนึ่ง
แล้วแต่ว่าเทคนิคอะไรต่าง
ก็ <laughs> ครูพักรักจำครับ
ๆโอเคครับผม
<laughs> ตรงนี้มี จุดพักมีร้านอาหารมีห้องน้ำครับ
สนใจไหมครับหรือว่าจะไปต่อก่อน
เดี๋ยว
รอบแรกครับผม
ไปเขากระทิงมา
ไปกลิ้งที่เขา ใช่ครับผมไปกลิ้งที่เขากระทิงมาทีนึง
พาโนก็กิโลกว่า
<laughs> ครับ
แต่ว่า
แบบทะเลหมอกแบบ
ทางขึ้นมันจะสะดวกไหม
เออ
ทางดีทาง
ทางดีมีเซเว่น
อืม
ซีเจด้วยครับ
ฮะมีเจด้วย
ตะบันแดง
อ๋อ โอเคครับผม
โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ อากงท้าชิ
เขาหัวหมวกอยู่ตรงนู้นนะครับ
ครับ
ที่บริเวณเดินอ้อมมาทางด้านหน้าที่มีบริเวณหินทางด้านหน้าจะมีภาพเขียนโบราณอยู่ด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งกรมศิลปากรได้มาตรวจพิสูจน์ไปแล้วเดี๋ยวเราจะพยายามไปให้ถึงเพื่อไปเยี่ยมชมกันครับมาครับ เขาบอกว่า ขึ้นเขากระทิงมาแล้ว รูทอื่นก็ เป็นน้องๆน่าจะสบายๆลองดูครับมีป้ายอยู่ อ๋อ
หุบเขาตีนไก่
ตรงนี้จะมีทางไปต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงนี้
ไปก่อนไหมครับแล้วค่อยเดี๋ยวขึ้นไปเขาหัวหมวก มัน
เอาไว้แวะขากลับดีกว่า
อ๋อขากลับเดินลงมาเพราะตอนกลับเรามาทางนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
มันไม่สามารถไปทางนั้นได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ตรงนี้มันมีแผนที่รู้สึกจะเป็นสามเหลี่ยมเดินอ้
อ๋อ
อมวนได้ตรงนี้ กลับอีกทางหนึ่งก็ได้จะลงมาที่ต้นไม้ใหญ่ได้เหมือนกัน
โอเคครับไป
มันมีทางสองทาง เอาลองจับดูบ้างสิเดี๋ยวเขาบอกไม่ได้มาวิ่งเทรล เราคือตีนนี้ใช่ไหมครับ
ตรงกลางครับตรงกลาง
ที่เราจะไปนี่คือตรงกลาง
ใช่ตรงกลางครับผม
อ๋อ
ขึ้นเนินพาโน
แล้วหัวหมวกครับทางเดียวกันไหมครับ
แล้วเขาหัวหมวกคือ
ทางเดียวกันครับ
อ๋อ
ต้องผ่านหัวหมวกถึงขึ้นพานโนได้
หัวหมวกถึงก่อน
ครับผม
อันนี้ไม่ใช่นะฮะ
อันนี้ทาง
ขอบคุณครับ
ทำสวนบ้านเขาครับ
ขอบคุณนะครับอ๋อต้องไปหัวหมวกกันไปทาง
อ๋อ ในสวน
อ๋อใช่ พี่เขาแนะนำว่า
กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้ว
ขากลับมาให้มาต้นไม้ใหญ่สวยครับ เดี๋ยวเราจะมาแวะกัน โอ้ เป็นการอย่างนี้เราเรียกว่าเป็นถ้าเป็นศัพท์ทางเทคนิคน่าจะการท่องเที่ยว <laughs> ทางธรรมชาติทางนิเวศวิทยาอะไรไหมเนาะ สนุกจัง
ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
โอ้ดูต้นนี้สิ เก๋มากเลย คอคอดกะเป็นตั้งท้องขึ้นมา วืบ
ก้อนหินพลิกได้ ผมลื่นมาแล้ว ก้อนหินพลิกได้อาโนชันแล้วก็ลดด้วยแต่มันเดินเนี่ยมันระยะ
อ๋อถ้างั้นอาจจะไม่ไป
จะสั้นกว่าไหม
ถ้ามันชันแล้วลบ
ใช่มันต้องเอาหัวแบบแหวก
โอ้ถ้างั้นไม่เหมาะ
อ๋อ
ตอนนี้ไม่เหมาะ ต้องมาหน้าอื่น
ไม่น่าจะไม่มีสุดเลย
มีอะไรเป็นจุดเด่นบนเนินพาโน
หนูไหล ฮานวิว
ไปเพื่อให้ถึงแค่นั้นเอง
ใช่
เอางั้นเราแค่หัวหมวกก็ได้ครับอากง
เขาหัวหมวกแล้วกัน
เพราะถ้าถึงขั้นลกก็ต้องแหวก
เราจะ ไปดูภาพเขียน
ใช่ค่ะ
ภาพเขียนนี่มันอยู่ด้านนอกใช่ไหมครับต้องเดินอ้อม
ค่ะมันจะเสียวๆหน่อย
นั่นนะสิแต่ว่ามันระยะมันห่างแค่ไหนจากหน้าผาตรงที่เดินอ้อม
<laughs>
ก็ระวัง
ไม่ไหว
คนเยอะค่ะที่เขาคนเยอะ
คนเยอะโอเคไปแค่เขาหัวหมวก
งั้นไม่ไปพาโนอาโก ถ้าถึงขั้นต้องแหวก
สบาย
มันแค่กิโลเดียว
ชั่วโมงนึงครับกว่าจะถึง มีไต่เชือกด้วยช่วงหนึ่ง ชันมาก เริ่มชันแล้วครับ เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ ผมก็หอบแล้วครับ ทางชันนี้100 เมตร เราขึ้นมาประมาณ100 เมตรแล้วครับ ทางชันแบบนี้ ชันเหมือนเขากระทิง อันนี้น้อยกว่านิดนึง
เห็นทางราบแล้ว
45 องศาครับ เสียงหอบ100 เมตรแล้ว
3นะ
พอมองไปนั่นน่ะ น่าจะเกือบ200 เมตร หรือ300 เมตร ทางชัน โอ้
เสียงคนรักจริงๆ มาลงมาก่อนเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เชิญก่อนเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้มัน
มันลื่นดี
มีหนามมีอะไร ซุ้มไผ่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ เชิญเลยครับ
ค่ะ
อากงนำมาเลยนะครับ เดี๋ยวตามครับ
สังเกตจาก ความยากหรือความชันได้ตรงที่
มาถึงแล้วครับ อากงนำมาเหมือนเดิม อากงถึงก่อน ผมหยุดพักหลายรอบเลย
เดี๋ยวพี่หาลูกแป๊บนึง
โอ้
ลูกน่าจะไป
ช่วงท้ายก่อนขึ้นมาที่ยอดประมาณสัก 200-300 เมตร ทางชันประมาณ 45-50 องศา
โดนผึ้งต่อยแล้วผม
จริงไหม
ต่อยที่นิ้ว
โอ้ย นี่ครับภาพเขียนโบราณ มีน้องวัว2ตัวครับ 3ตัวตรงนั้น แล้วก็มีอยู่ตรงนี้อันนึง อันนี้อันนึง ซึ่ง ใช้อะไรเขียน เดี๋ยวเราอากงค่อยๆเดิน ตรงนี้พอได้อยู่ มันไม่ใช่ลาดชัน เหงื่อตัวผมก็ดึงพึ่งไปมาแล้วเนี่ย
โอ้ เห็นละเห็นละ คล้ายๆหมึกสีแดงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ สมัยก่อนเขาใช้
โอ้ยพุ่งตามพึ่ง
ดินลูกรัง ตามครับแล้วกินเหงื่อเรา ยังคงจะปัดเขาอยู่เฉยๆตอนที่ผมไปเที่ยว
เมื่อกี้เนี่ยต่อย
ต้องไม่ปัด เดี๋ยวเขาจะไปเขาเองแต่ว่ากินเหงื่อเราครับ กินนี้ครับเขาหัวหมวกครับ ลักษณะหินตั้งตรงบนยอดหิน มีคนช่วยเอาหินน้อยๆไปหนุนข้างล่าง อารามอารมณ์เหมือนพระธาตุอินแขวนเลย อากงจะลองทฤษฎี ท่านผู้เฒ่า
ตอนนี้เราอยู่ที่เป้าหมายที่2นะครับ ตรงนี้ชื่ออะไรแล้วนะ เขาหัวหมวก เดี๋ยวอีกสักครู่จะไป จุดเป้าหมายที่3น้ำตกสลัดได ระหว่างทาง ที่ไปน้ำตกสลัดไดเราจะผ่านต้นไม้ใหญ่ เดี๋ยวดูเส้นทางจะหลงไม่หลงยังไม่รู้ เดี๋ยวลองไปดูครับ
เป็นไงบ้างครับเขาหัวหมวก
สวยครับ ลมพัดเย็นสบายแล้วเราก็มาเจอต้นอลูมิไลท์ต้นที่2ขึ้นคู่กันอยู่ตรงนี้มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้วย
ต้นอลูมิไลท์คือต้นอะไรไม่รู้
ครับ
อีกแล้วแมว โอ้โห
นี้มันเป็นมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะมันอยู่ได้ยังไง
เขา
โดยที่ น่าจะซีจีมันลงมาจุดตรงนี้พอดี
อาจจะมีการตอกเสาเข็มอะไรหรือเปล่าครับสมัยก่อนไม่น่ามีใช่ไหมครับ โอ้มหัศจรรย์เลย
เมื่อกี้ เข้าไปดูข้างล่างแล้วนึกว่าจะมีกาวช้างหรืออะไรติดอยู่ทำให้มันติดแน่นไม่ลงพยายามไปผลักมันแล้วไม่ยอมลงไป
อ๋อ เชียร์คงออกแรงเมื่อกี้นะครับ
โอเคเราจะไปจุดหมายต่อไปครับ
ที่ไหนครับอันนี้ถัดไป
น้ำตกสลัดได
ซึ่งเราจะผ่านต้นไม้ใหญ่ด้วย
ครับ
ครับผมไปครับตามอากงมาครับทริปนี้ตามอากงเที่ยวครับ